สวัสดีครับผมวัฒนาพีรพันธ์อายุ 60 ปีอดีตรับราชการส่วนท้องถิ่นปัจจุบันนี้ได้ลาออกจากราชการมาเมื่อ 3 ปีที่แล้วปกติผม ตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปี 2545 เป็นต้นมาซึ่งก็พบปัญหาเรื่องสุขภาพเล็กๆน้อยๆมาเรื่อยๆ แล้วก็ในปี 2553 ตอนนั้นอายุ 50 ปีก็ตรวจสุขภาพที่เดิมที่โรงพยาบาลมะเร็งลำปางปรากฏว่าพบภาวะต่อมลูกหมากโต แล้วก็ตอนทำงานปกตินี่ก็จะต้องเข้าห้องน้ำอยู่เรื่อยเวลาเข้าห้องน้ำก็ ปัสสาวะติดติดขัดขัดปัสสาวะไม่พุ่ง แล้วก็ปวดท้องน้อยแล้วก็ปัสสาวะไม่สุด เวลาเข้าไปสู่ในที่ทางการถ้าเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยปั๊บเราก็ต้องออกอยู่เรื่อยมันก็ทำให้ไม่สบายตัวไม่สบายใจนะฮะอันนี้คือภาวะที่แทรกซ้อนเข้ามาจนกระทั่งปี 2556 ตอนนั้นอายุ 53 ปี พบครั้งนี้คุณหมอได้จัดยาให้นะครับในแต่ละปีก็จัดยามาหลายหลายต่อหลายเดือนแล้วก็ทานของคุณหมอไปซึ่งการทานนั้นก็ปกติก็ดีขึ้นบ้างเล็กน้อยแต่ว่าเวลายาหมดก็ทำให้สภาวะมันก็เข้าสู่ปกติเหมือนเดิมก็คือ ปวดท้อง ขัดเวลาปัสสาวะแล้วก็เข้าห้องน้ำก็บ่อยเช่นเดิมก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆจนกระทั่งปี 2561 ปลายปีนะฮะเดือนตุลาคมผมได้มีโอกาสได้มาพบกับผลิตภัณฑ์พอลิตินนะครับและก็มีผู้แนะนำว่าพอลิตันสีน้ำตาลก็สามารถที่จะดูแลและก็เยียวยาภาวะต่อมลูกหมากได้ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อทานนะครับก็ทานเช้ากลางวันเย็นอย่างละเม็ด แล้วก็หลังจากทานไปเรื่อยๆภาวะในการเข้าห้องน้ำจากเดิม 4-5-6 ครั้งก็เหลือประมาณ2ครั้ง3ครั้งเรื่อยๆแล้วก็ในเรื่องของการปัสสาวะติดขัดปัสสาวะไม่สุดปวดท้องน้อยจนถึงด้านหลังก็คลายเบาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งในปี 2562 นั้นผมไม่ได้ตรวจสุขภาพแล้วก็ในปี 2563 เดือนมกราคมนะฮะหลังจากที่ทานพอลิตันมาตลอด 14 เดือนนะครับก็ทำให้ ภาวะนั้นปกติขึ้นเรื่อยๆและก็ได้ไปตรวจสุขภาพนะฮะปรากฏว่าภาวะต่อมลูกหมากโตแล้วก็ภาวะเป็นปกติก็อยากจะบอกกับทาง ผู้ชายทั้งหลายนะครับอายุที่ 50 อัพขึ้นไปนะฮะจะต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายภาวะต่อมลูกหมากโตก็เป็นกันทุกคนจะเป็นมากเป็นน้อยแต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราไม่ดูแลรักษานะฮะก็อาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นหรือเป็นเชื้อร้ายอาจจะเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากโตได้เพราะฉะนั้นในส่วนของผู้ชายก็อยากจะฝากไว้ว่าผู้ที่กำลังมองหาเรื่องสุขภาพที่ดีครับสุขภาพไม่มีขายครับถ้าอยากได้ก็ต้องดูแลตัวเองครับผม